สวัสดีก้มสวัสดีครับ ทักทายเช่นเคยนะครับ ก็รดน้ำอยู่นะฮะ วันนี้เนี่ยจะพามาดูวิธีการสังเกตว่า รดน้ำแค่ไหนถึงจะพอนะครับ ในแต่ละรอบ นะครับ ก็วิธีสังเกตที่เราใช้ก็คือ น้ำเริ่มหยดนะครับ เราก็จะปิดละ นะฮะ เนี่ยเห็นไหมครับ คือน้ำมันเริ่มหยดแล้วนะครับเนี่ย พอมันเริ่มหยดเนี่ยแสดงว่าความชุ่มชื้นเพียงพอแล้วในแปลง มันก็จะล้นออกข้างนอกนะครับ เราก็เลย ต้องรีบปิด นะครับ คือปกติเราจะตั้งเป็นออโต้นะครับ แต่นี่จะเป็นในกรณีที่ความชื้นในแปลงไม่เพียงพอนะครับ เราก็จะเติมเข้าไป เติมจนกว่า น้ำจะหยด ข้างใต้แบบนี้นะครับ ก็ถ้าหยดแล้วถือว่า เพียงพอแล้วนะครับ เราก็จะปิดน้ำนะฮะ แล้วก็จะให้ระบบมันรันตามปกติ นะฮะ นะครับ คือ ถึงแม้เราจะตั้งออโต้แล้วนะครับ มันจะมีบางช่วงบางจังหวะเนี่ยที่ มันก็ คือไม่ไม่เพียงพอนะครับยกอย่างเช่นในช่วง ในช่วงหน้า หน้าแล้งนะครับอะไรเงี้ยแดดมันจะร้อนทำให้ความชื้นเนี่ยระเหยเร็วนะครับ บางทีเราก็ต้องมาเติม น้ำเข้าไปนะครับ หรือว่าเรามาปรับ เวลาในการลดเนี่ยอย่างปกติเราลดอยู่สองนาทีอาจจะเพิ่มเป็นสามนาทีต่อครั้ง นะฮะ แล้วก็อีกในกรณีนึงก็คือในช่วงของ หน้าฝนนะครับ เราก็อาจจะต้องมีการลด นะครับ ปริมาณการให้น้ำลงนะครับ เพราะว่าความชื้นในแปลงเนี่ยนะฮะมัน มัน มันมีเยอะนะครับ แล้วก็มันไม่ไม่ค่อยที่จะระเหยออกนะครับ เราก็ต้องลดการให้น้ำนะครับ หรือว่าบางวันเนี่ยก็จะต้องปิดน้ำไปเลยนะครับ ในช่วงที่วันที่ฝนตกหนัก นะครับ แล้วก็ความชื้นในแปลงเนี่ยไม่ได้ระเหยออกไปไหน นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีสังเกตนะครับคร่าวๆนะที่เราใช้นะครับว่าน้ำเนี่ย เพียงพอหรือยังนะครับ ในแต่ละรอบนะฮะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสลามอะลัยกุมสวัสดีครับ